ผมมีความเชื่ออยู่อย่างหนึ่งครับว่าคนเป็นพ่อแม่ครับรักลูกอย่างสุดหัวใจนะครับ คลิปนี้ครับสำหรับคนที่มีลูกหรือวางแผนกำลังจะมีลูกครับ ถ้าไม่อยากให้ลูกของเรานั้นต้องลำบากต้องดูคลิปนี้เลยครับ สวัสดีครับ ผมเฮาจาก Money Teenoi นะครับ ต้องบอกให้ฟังก่อนครับว่าคลิปนี้เนี่ยผมมีแรงบันดาลใจมาจากคนที่ผมรู้จักนะครับเนื่องด้วยจากว่าผมเนี่ยก็จะพาลูกเนี่ยไปเล่นที่คิดโซนที่ห้างสรรพสินค้าอยู่บ่อยๆนะครับ แล้วก็ เราเองเนี่ยพอพาไปบ่อยเราก็จะเจอสังคมครอบครัวเนาะเจอคุณพ่อคุณแม่เจอคนนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็จะมีอยู่ครอบครัวหนึ่งซึ่งผมก็สังเกตครับว่าทุกๆ ครั้งเนี่ยที่เขาพาลูกเขามาเล่นที่คิดโซนเนี่ยตัวเขาซึ่งเป็นคุณแม่เนี่ยมากับลูก พอเราเจอกันบ่อยครั้งเราก็ได้พบปะพูดคุยสนิทสนมกันอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็มีวันหนึ่งผมไปถามเขาครับ <laughs> ว่าคุณพ่อไปไหนล่ะครับทำไมผมไม่เคยเห็นคำตอบที่ได้กลับมาก็คือพ่อของน้องเสียชีวิตไปแล้ว นั้นผมก็เสียใจด้วยแล้วผมก็รู้สึกแบบ สะเทือนในความรู้สึกเลย นะครับแล้วก็พี่เขาก็มีโอกาสได้เล่าเรื่องประสบการณ์ของเขาให้ฟังว่า ตอนที่ตั้งครรภ์ นะครับตอนนั้นครอบครัวนี้ก็มีความสุขมากๆเลยนะครับด้วยหน้าที่การงานของ คุณพ่อแล้วก็คุณแม่เขาก็ทำงานไปด้วยแล้วก็มีลูกแต่มันความสุขนั้นนะครับมันถูกลดทอนนะครับด้วย สิ่งที่มันเกิดขึ้นถัดมาก็คือคุณพ่อเขามารู้ตัวอีกทีหนึ่งด้วยว่า เขาเป็นมะเร็งหลังจากนั้นก็รักษาตัวครับจนวันหนึ่ง คุณแม่เขาคลอดลูกละ แล้วก็คุณพ่อเนี่ยเขาได้เจอลูกได้ไม่นานไม่กี่เดือนหลังจากนั้นเขาก็เสียชีวิตครอบครัวหนึ่งที่กำลังจะมีความสุขเติมเต็มมีพ่อมีแม่นะครับแล้วก็มีลูกครบแต่กลับกลายเป็นว่าต้องเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวที่ต้องดูแลลูกเราลองคิดดูครับถ้าวันหนึ่งนะครับวันใดวันหนึ่งแล้วเนี่ยเหตุการณ์ตรงนี้เนี่ยมันดันมาเกิดขึ้นกับคนใกล้ตัวเรามาเกิดขึ้นกับตัวเราวันนี้วางแผนรับมือมันยังไงบ้างแต่โชคดีครับว่าในเหตุการณ์ที่ผ่านมาครั้งนั้นเนี่ยคุณพ่อเขาก็วางแผนการเงินมาได้ดีระดับหนึ่งเลยทำประกันชีวิตไว้ มากพอสมควร นะครับก็เลยทำให้ครอบครัวเนี่ยไม่ได้สะดุดในเรื่องของการเงินมากนักนะครับผมก็เลยอยากจะทำคลิปนี้เนี่ยครับให้กับเพื่อนๆนะครับให้กับคุณพ่อคุณแม่มือใหม่นะครับหรือใครที่มีลูกเล็กอยู่เริ่มวางแผนการเงินแล้วว่าเฮ้ยถ้าวันนี้เหตุการณ์ที่มันไม่คาดฝันนะมันเกิดขึ้นเราต้องวางแผนยังไงบ้างผมจะสรุปออกมาเป็นทีละเรื่องทีละเรื่องนะครับก็คืออันดับแรกเลยคุณพ่อเนี่ยเขาเป็นมะเร็งถูกไหมฮะ พอเป็นมะเร็งแล้ว สิ่งต่อมาที่มันจะเกิดขึ้นคือต้องมีคนดูแลคุณแม่อาจจะต้องหยุดงานเพื่อมาดูแล คุณพ่อหรืออาจจะเป็นคนอื่นๆเป็นน้องชายเป็นน้องสาวเป็นใครก็แล้วแต่หรือเป็นปู่ย่านะครับมาดูแลคุณพ่อต่ออย่างเงี้ยครับซึ่งแน่นอนมีค่าใช้จ่ายแล้วก็ต่อมา เวลาเราไปแอดมิดที่โรงพยาบาลครับก็มีค่าใช้จ่ายในเรื่องของค่ารักษาพยาบาลถูกไหมฮะแค่นั้นยังไม่พอครับก็เพราะว่าเขาไม่สามารถไปทำงานได้ครับ แน่นอนสิ่งที่ขาดไปคือรายได้ และประเด็นที่ 3 หากวันหนึ่งนะเราจากไปแล้วเราเป็นเสาหลักของครอบครัว เงินที่คอยจะคอยส่งคอยสนับสนุนให้ลูกๆของเราในวันข้างหน้าครับมันไม่ได้เกิดขึ้นแล้วถูกไหมฮะ ฉะนั้นแล้วเราก็ต้องมาวางแผนกันครับว่าแล้วอย่างเงี้ยเราจะหา Product ทางการเงินตัวไหนที่เอาเข้ามาตอบโจทย์ให้ครอบครัวของเราไม่สะดุดในเรื่องของการเงิน แน่นอนครับวันนี้ความสุขมันไม่เกิดแล้วครับ ความสุขทางด้านของอารมณ์ความรู้สึกแต่อย่างน้อยๆครับปัญหาทางด้านการเงินเป็นสิ่งที่เราสามารถรับมือได้ ต้องไม่เกิดขึ้นเหมือนกันนะครับผมก็เลยรวบรวมนะครับ3 Product นะครับมาช่วยแก้ไขมาช่วยตอบโจทย์ตรงนี้เพื่อไม่ให้เกิดอุบัติเหตุทางการเงิน นะครับอันดับแรกเลยคือคุณพ่อเป็นมะเร็ง มีค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นประกันโรคร้ายแรงซึ่งในท้องตลาดมีอยู่เยอะแยะมากมายเลยครับความหมายของประกันโรคร้ายแรงนะครับก็เป็นกลุ่มที่เป็นแบบคล้ายๆกับเจอจ่ายจบก็คือถ้าเกิดเป็นโรคร้ายแรงบริษัทประกันเขาก็จะจ่ายเงินแบบให้เป็นเงินก้อนให้กับครอบครัวซึ่งผมดูตัวเลขคร่าวๆแล้วนี่ผมอยากสรุปตัวเลขออกมาให้ด้วยค่าเบี้ยประกัน ต่อทุนประกัน1ล้านบาทนะ 3,000 กว่าบาท ก็โอเคอยู่นะ 3,000 กว่าบาทนะครับหรือทุนประกัน3ล้านอย่างเงี้ยครับก็จะอยู่ที่ประมาณ 5,000 อะไรอย่างเงี้ยครับใช่ซึ่งบวกลบของหลายๆที่ก็อาจจะใกล้เคียงกันเนาะครับต่อมาครับประกันในส่วนของที่2แน่นอนคุณพ่อ admit ที่โรงพยาบาล พอ admit ที่โรงพยาบาลเป็นไงบ้างครับมีค่าใช้จ่ายด้วยแถมวันที่เราเจ็บป่วยครับ ไม่มีรายได้ ฉะนั้นแล้ว product ทางการเงินที่เข้ามาตอบโจทย์นะครับก็ต้องเป็นกลุ่มของประกันสุขภาพ หาดีๆนะครับหาที่มันครอบคลุมถึงโรคร้ายแรงด้วยเพราะบางบริษัทไม่ได้ครอบคลุมโรคร้ายแรงหรือบาง product ทางการเงินที่เป็นประกันสุขภาพครับ ไม่ครอบคลุมถึงโรคร้ายแรงต้องดูดีๆนะครับแล้วก็ค่าชดเชยรายวันก็บวกเพิ่มเข้าไปเพื่อให้มันคุ้มครองในวันที่เราไม่มีรายได้ ค่าเบี้ยเนี่ยจะอยู่ประมาณเท่าที่ผมดูนะประมาณ 20,000 กว่าบาทไปจนถึงประมาณ 30,000 นิดๆประมาณนั้นหรือถ้าใครอยากจะได้ค่าห้องที่มันสูงขึ้นก็อาจจะ จ่ายค่าเบี้ยประกันที่มันสูงขึ้นหน่อยต่อมาครับในส่วนของข้อที่3ก็เป็นกลุ่มของประกันชีวิต ตัวนี้หลายๆบริษัทเขาพยายามจะขายเบี้ยประกันแบบแพงๆเนาะตัวแทนหลายๆท่านก็พยายามจะหาเบี้ยประกันแบบแพงๆแต่ผมอยากให้มันถูกที่สุดเนาะเพราะว่าเราจะได้เหลือเงินเยอะที่สุด เอาไว้วางแผนการเงินให้กับลูกต่อในเรื่องของกองทุนในเรื่องของการเก็บเงิน ผมจึงเลือกประกันชีวิตแบบเทอมมาให้แบบเทอมครับเราลองเลือกดูอาจจะ split เป็น2เล่มกรมธรรม์2เล่มกรมธรรม์ ทำทุนประกันไว้สัก1ล้านหรือ2ล้านแล้วแต่ว่าเราวางแผนแบบไหน อย่างเช่นสมมุตินะผม มีลูกสาว และค่าใช้จ่ายต่อปีของเขาเนี่ย ตกอยู่ประมาณ 200,000 บาท ซึ่งประกอบไปด้วยค่าเทอมค่ากินค่าจิปาถะ 200,000 ครับลองคำนวณดูว่า20 ปีต้องใช้เงินเท่าไหร่ 200,000 20 ปีประมาณ4ล้านนะ4ล้านถูกไหมผมจะแบ่งเล่มกรมธรรม์ออกเป็น2เล่ม นะครับ ทำทุนประกัน2ล้าน2ล้าน นะครับช่วงระยะเวลา10 ปีแรก10 ปีแรกเนี่ยผมจะทำทุนประกัน2ล้าน คุ้มครอง10 ปีแล้วก็ทำทุนประกันอีก2ล้านคุ้มครอง20 ปีอ้าวทำไมทำแบบนั้นล่ะครับก็เพราะว่าในช่วงระยะเวลา10 ปีแรกเนี่ยครับ มันเป็นช่วงที่ต้องใช้เงินเยอะมากๆเลย พอหลังจากเนี้ยไปอีก10 ปี เป็นยังไงครับเรื่องอายุ0ถึง10 ปีใช้เงินประมาณ4ล้านเนาะแต่ตั้งแต่อายุ11 ปีถึง20 ปีครับ ก็จะเหลือเงินที่เขาต้องใช้อีกประมาณแค่2ล้านเท่านั้นเองถูกไหม เพราะว่าอีก10 ปีเนี่ยปีละ 200,000 ก็2ล้านเนาะผมก็สปิตออกมาเป็น2เล่มกรมธรรม์เพื่อให้เรา ประหยัดเงินในกระเป๋าไปมากขึ้น เห็นไหมฮะซึ่งลองไปนั่งคำนวณตัวเลขออกมาแล้วเนี่ยครับค่าเบี้ยประกันจะตกอยู่ประมาณถ้าเป็นผู้หญิงนะอายุ30ทุนประกัน2ล้านเนี่ยค่าเบี้ยจะอยู่ประมาณ 4,000 กว่าบาทผมบอกโอ้ ถูกมากนะแต่ถ้าเป็นผู้ชายเนี่ยก็จะอยู่ประมาณ 8,000 กว่าบาท ก็เพราะว่าผู้ชายทำไมถึงแพงกว่าก็เพราะว่าผู้ชายมีความเสี่ยงในเรื่องของการเกิดอุบัติเหตุมีความเสี่ยงในเรื่องของการใช้ชีวิตเขาทำคณิตศาสตร์ประกันภัยขึ้นมาแล้วเขา เรียกว่าทดลองขึ้นมาแล้วว่า ความเสี่ยงนี้มากกว่าครับก็เลยเป็นในลักษณะนี้เนาะ โอเคเลยตัวเลขทั้งหมดนะครับแบบประกัน3ตัวที่ product ทางการเงิน3ตัวต้องบอกว่า product ทางการเงิน3ตัวที่เกิดขึ้นมาเนี่ยเพื่อมาปกป้องความเสี่ยง ลดอุบัติเหตุทางการเงินแล้วเนี่ย ผมนั่งคำนวณตัวเลขออกมาปุ๊บปั๊บปุ๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บออกมาเฉลี่ยครับค่าเบี้ยประกันนะครับขั้นต่ำจะอยู่ประมาณ 30,000 กว่าบาทเท่านั้นเอง เป็นไงฮะรวม3ตัวเลยนะ หรือ ประมาณ 30,000 ถึง 40,000 บาทถ้าเราตีว่า 40,000 บาทนะครับลองดูลองคิดคำนวณดูว่าตกต่อเดือนเดือนละเท่าไหร่ ประมาณ 4,000 กว่าบาทเท่านั้นเองถูกไหมประมาณ 4,000 แล้วกันซึ่งผมมองว่า ถ้าเดือนหนึ่งเราสามารถเก็บเงินได้มากกว่า 4,000 บาทอยู่แล้วเนี่ยครับเราก็เจียดเงินสักส่วนหนึ่งนะครับประมาณ 4,000 กว่าบาทมาวางแผนการเงินตัวนี้เพื่อลดอุบัติเหตุ ทางการเงิน แล้วก็เงินส่วนที่เหลือครับ ไปลงทุนหรือเก็บออมหรือฝากออมทรัพย์หรืออะไรยังไงก็แล้วแต่ เพื่อนๆสามารถติดตามในเพจเราได้ด้วยนะโอเคครับอย่างน้อยๆครับวันนี้สิ่งที่เพื่อนๆได้รับไปคือความอุ่นใจแล้วล่ะเพราะว่าถ้าเรามีประกันตัวนี้เนี่ยหรือว่ามี product ทางการเงินตัวนี้แล้วเนี่ย แน่นอนครับใช้ชีวิตมั่นใจไหมครับ วันหนึ่ง เขาเรียกว่าเสียชีวิตไปนอนตายตาหลับไหมครับไม่ต้องมานั่งห่วงคนข้างหลังว่า วันนี้ลูกเราจะเป็นยังไงบ้างเขาจะอยู่ไหวไหมจริงไหมครับแล้วก็เพื่อนๆเป็นยังไงบ้างครับมีเหตุการณ์ไหนบ้างเป็นเหตุการณ์ที่คิดว่ามันกระทบต่อการเงินก็สามารถติดตามติดต่อมาทางเพจเราได้ นะครับคอมเมนต์นะครับหรือส่งเมสเสจมาให้พวกเราได้เขาเรียกว่าหาคำตอบวางแผนการเงินให้กับเพื่อนๆแก้ไขปัญหาให้กันดีกว่านะครับผมก็อยากจะแชร์ประสบการณ์นะในอาชีพตรงนี้ให้กับ คนที่เขาแบบอยากให้เราช่วยแก้ปัญหา ในการเงินของเขานะ แล้วก็สำหรับวันนี้ครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์ให้เรานิดนึง นะครับแล้วก็กดแชร์คลิปให้เรานะครับอย่าลืมกดไลค์เพจให้เราด้วยนะครับ ส่วนเพื่อนๆท่านไหนนะครับที่ติดตามเราผ่านช่องทาง YouTube นะครับขอช่วยนิดนึงฮะช่วยกด Subscribe ให้เรานิดนึงแล้วก็ ถ้าใครที่ชอบมากกดกระดิ่งให้ด้วยนิดนึงได้ไหมครับ ครับผมขอบคุณมากเลยสำหรับวันนี้นะครับ ต้องลาไปก่อนขอบคุณมากนะครับบ๊ายบายครับ